สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐิกานต์ จิตนารินทร์ หัวข้อการทำวิจัยในครั้งนี้นะคะ คือการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชาประวัติศาสตร์ชาติไทย เรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทยสมัยอยุธยา โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ Google Classroom ของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่สอง สาขาก่อสร้าง วิทยาลัยโปลิเทคนิคลานนาเชียงใหม่ วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชาประวัติศาสตร์ชาติไทย เรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทยสมัยอยุธยา โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ Google Classroom ของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่สอง สาขาก่อสร้าง วิทยาลัยโปลิเทคนิคลานนาเชียงใหม่ สอง เพื่อศึกษาความพึงพอใจต่อการจัดกิจกรรม เรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทยสมัยอยุธยา โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ Google Classroom ของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่สอง สาขาก่อสร้าง วิทยาลัยโปลิเทคนิคลานนาเชียงใหม่ ค่ะ กรอบแนวคิดนะคะในการทำวิจัย ตัวแปรต้นคือการจัดกระบวนการนะคะ การเรียนการสอนออนไลน์ Google Classroom เรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทยค่ะ ตัวแปรตามนะคะ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและความพึงพอใจต่อการจัดกิจกรรม การเรียนการสอนในวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่สอง สาขาก่อสร้าง วิทยาลัยโปลิเทคนิคลานนาเชียงใหม่ค่ะ นี่ก็คือรูปภาพนะคะในการจัดกิจกรรม การเรียนการสอนแบบ Google Classroom นะคะค่ะ ผลนะคะ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ จากการจัดกิจกรรม การเรียนรู้โดยใช้กระบวนการจัดกิจกรรมนะคะ การสอนออนไลน์ Google Classroom ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะ ก่อนเรียนและหลังเรียน แตกต่างกันอย่างมีนัยยะสถิติระดับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ โดยนัยยะมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน จากภาพรวมนะคะ นักศึกษามีความพึงพอใจในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ ค่ะ สรุปผลการทำวิจัยนะคะ หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษาในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ Google Classroom ก่อนเรียนและหลังเรียนแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ ศูนย์จุดหนึ่ง โดยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนค่ะ สอง ความพึงพอใจเกี่ยวกับการ เรียนการสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทย เรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทยสมัยอยุธยา การจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้ ระบบการจัดการเรียนรู้ แบบออนไลน์นะคะ Google Classroom นักศึกษาพบว่านักศึกษาน่ะมีความเข้าใจมากนะคะ และมีความรู้สึกว่าน่าจะควรมีการจัดกิจกรรมในครั้งนี้อีก ค่ะ ข้อเสนอแนะการวิจัยนะคะ ข้อเสนอแนะสำหรับครูผู้สอนในด้านการเรียนการสอน หนึ่ง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการนะคะ การจัดการสอนออนไลน์ Google Classroom มีขั้นตอนวิธีการการจัดกิจกรรมอย่างชัดเจน ครูผู้สอนกระตุ้นและส่งเสริมให้กำลังใจในการตอบคำถามให้แก่ผู้เรียนค่ะ สอง ขณะที่สอนการทำกิจกรรมโดยใช้ ระบบการจัดกิจกรรมการสอนออนไลน์ Google Classroom ครูผู้สอนควรซักถามให้ผู้เรียนกล้าแสดงในความคิดเห็นกล้าแสดงออกในการตอบคำถามและชิ้นงานของผู้เรียนค่ะ สาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการเรียนรู้การสอนออนไลน์ Google Classroom นะคะ ส่งเสริมให้ผู้เรียนน่ะ นำความคิดสร้างสรรค์นำผลงานที่นักศึกษาได้น่ะไปสู่ชุมชนอย่างชัดเจนค่ะ โดยเป็นรูปธรรม ข้อเสนอแนะการวิจัย ข้อเสนอแนะเพื่อการวิจัยต่อไป หนึ่ง ควรศึกษาวิจัยเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้การจัดจัดกิจกรรมการสอนออนไลน์ Google Classroom วิชาอื่นและระดับชั้นเรียนต่อไป สอง ควรมีการศึกษา วิจัยเกี่ยวกับการสอนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการจัดกิจกรรม การเรียนการสอนออนไลน์ Google Classroom มีผลต่อการพัฒนาคุณลักษณะของผู้เรียนนะคะ เช่น ความมีระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ ความคงทน ความสามารถในการแก้ไขปัญหา และความคิดสร้างสรรค์ สาม ควรศึกษาการศึกษาเปรียบเทียบ วิธีการจัดกิจกรรม โดยใช้กระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ Google Classroom กับ วิธีการสอนแบบอื่นๆ เพื่อผลในการพัฒนาการสอนต่อไปค่ะ ขอจบการนำเสนอครั้งนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ